จับ
เอาหล่นไหม
ไปเล่นแมวหมุนไป
ไม่มีเสียงซะแล้วล่ะ ให้น้องเข้าถัง
โอ้ย
เบื่อเข้าถังแล้วเลยพันเทินพันทีน มันขีน
เอามองไปนึกว่าน้องเฟรม นี่ลงแล้ว
เขาเบื่อเขาอยากจะนั่งคนเดียวเขาอยากจะ
นี่กำลังถ่ายรูป
นั่งคนเดียว
ย่า
แทนทีน
เล่น เมื่อพี่ปะเก็ตอ่ะ
ก็ไม่รู้ เขาขี่รถปะล่ะ
รถหาย
เอาขึ้นขึ้นลงลงเถอะ
ไม่ไหวแล้วอุ้มคนละคนคนละคน น้องเฟรมชอบนะ จะได้เล่นกันสักที หนูก็อุ้มด้วย อุ้มคนละคนคนละคน ให้นั่งให้น้องนั่งด้วยสิมานั่งนี่ น้องไม่นั่งหรอกไม่พอนั่งน้อง ตัวใหญ่
เย็นนะ
อะไรนะลูก
แพนทีนนี่ แพนทีน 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 เห็นเอ้ย
มีนาอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ มีนาเดี๋ยวหัวทิ่มลูกมานี่
โอ้โห แพนทีนนี่นี่นี่แพนทีน โอ้ย
นาลงมาลูกมา มาลื่นลงตรงนี้
จ้าเอ๋กันจ้าเอ๋จ้าเอ๋เร็ว
นามาลื่นลงตรงนี้แล้ว
จ้าเอ๋ดิ เข้านี่เอ้า
สอนน้อง
แพนทีนนี่ นี่เอ๊ะ
เอ๋ เอ๋ นั่งลงดีๆ นาอย่าล้วงนะไม่เอา เอ้า เดี๋ยวปลากัดมือนะ มามีนั่นอุ้ยอุ้ย อะไร
ปลาตัวใหญ่แล้ว
น้ำเอาลูก เดี๋ยว ปลามันกัดมือ ปลามันกัดมือนะกัดมือนะอย่าไปล้วง ดึงใหญ่เลยทันทีดึงใหญ่เลย นะน้องกลับหมดแล้ว อย่าล้วงนะลูกมันเศษอาหารลงไปเยอะ แม่เกียไปหาน้ำล้าง
ขยับมาไหมอ่ะ มาออกมานี่เลยมานี่มานี่ มานี่เลยดิน ทันทีจ๋า
บายบาย
เริ่มน้ำแล้ว
นี่นะน้องกลับหมดแล้วลูก น้องกลับหมดแล้ว น้องกลับหมดแล้วไป